สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเมืองโบราณกันต่อค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากนะคะวิดีโอเยอะมาก 2 ก็คือ พื้นที่ของเมืองโบราณกว้างมากกว่าพันกว่าไร่นะคะ ตัดต่อวิดีโอมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อเป็นวิดีโอสั้นๆค่ะ มาเที่ยวนะเมืองโบราณแห่งนี้สวยงามค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นจุดที่ 3 แล้วนะคะ ที่รถรางพาเที่ยว ใครที่นั่งรถรางก็จะถ่ายรูปดูรอบๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ การมาเที่ยวครั้งนี้คุ้มค่ามากค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ประหยัดเวลาเพราะว่า ได้นั่งรถรางด้วยนะคะ ได้พักผ่อนไปด้วย มีเพื่อนร่วมเดินทางเยอะเลยค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะ วิวรอบๆสวยมากค่ะเพื่อนๆ ที่คนที่ขับรถรางเป็นไกด์พาเที่ยวด้วยนะคะ สวยงามค่ะ อากาศร้อนนิดหน่อยเนื่องจากเราได้พักขา
มาเที่ยวเมืองโบราณด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
ต้นไม้ดอกไม้ประดับประดาสวยงามมากค่ะ
นั่งรถ พี่เขาขับพาเที่ยว
มีคนขับรถรางนะคะ
สวยมาก
พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยถือว่าสื่อสารกับ
มาดูประวัติพระบรมจักรีกันค่ะ
ชาวต่างชาติได้ค่ะ อันนี้เป็นประวัติพระบรมจักรีนะคะ มีประวัติให้อ่านด้วยค่ะ ขึ้นมาข้างในนี้ ลมเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะลมพัดเข้ามาทางช่องประตูช่องหน้าต่างเลยค่ะ ลมเย็นๆ จากที่เดินมาร้อนๆเหนื่อยๆก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีค่ะ
ชา สาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Renu วาไรตี้ไว้ด้วยนะคะ มาดามนอร์เวย์พาเที่ยวค่ะ
โอ้ sorry
สำหรับเพื่อนๆสาวใส่ฝอที่นะคะ มีนัดกับฝอจะออกเดทแล้วนะคะ ไม่มีไอเดียพาฝอเที่ยวเลย แนะนำสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ พาฝอเที่ยวได้นะคะ วิวสวยๆค่ะ รอบๆบริเวณ เมืองโบราณนะคะเพื่อนๆ เมืองโบราณอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะเพื่อนๆ
มาตามเสียงมโหรีค่ะเพื่อนๆข้ามสะพานไปค่ะ
เพื่อนๆท่านไหนสะดวกถือร่มก็เอาร่มมาได้ค่ะ ถ้ามาแต่เช้าก็จะเสียค่าเข้าชม 200บาท
เมื่อกี้เรามาตรงจุดโน้นกันนะคะ
มาแต่เช้านะคะ 400 บาทค่ะหลังบ่าย
ดอกเฟื่องฟ้าสวยจัง
3 200 บาทนะคะสำหรับคนไทยนะคะ
ทรงเหมือนสโนน้อยเดือนงามเลย
ด้านในมีอาหารและเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ท่านใดสะดวกลงทุนท่านใดไม่ตัว สะดวกสบายมากๆค่ะ
รำมวยไทย
ถ้าเพื่อนๆอยากประหยัดนะคะบางคนมีครอบครัวใหญ่มาเที่ยว มาได้หลังบ่าย 3นะคะ เพื่อนๆคนไทยจะลดเหลือ200 บาทค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวสายฝอด้วยค่ะ คุณฝอสนามบินนะคะ เป็นที่เที่ยวที่ยอดฮิตนะคะ เป็นเมือง ทุกอย่างที่อยู่ในประเทศไทยแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ทึ่งมากค่ะ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆให้กำลังใจนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ พาสอน อังกฤษบ้างเรียนอังกฤษบ้างนะคะพาเที่ยวบ้างนะคะเป็นกำลังใจให้หนุ่มใหม่สายฝอทุกท่านค่ะ ฝอบางคนมีเวลาน้อย เที่ยวได้ใกล้ๆสนามบินเห็นไหมคะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการแสดงนะคะ แม่ไม้มวยไทย ต่อมาเรามาเดินรอบๆกันค่ะ การเดินสายฝอเพื่อนๆต้องเตรียมกำลังขาดีๆค่ะ ต้องเดินไปกับคุณฝอนะคะ อันนี้พัดเดินคนเดียวค่ะ วันนี้ใช้เวลาเดิน 6,809 ค่ะ พอดีพัดมีนาฬิกาจับการก้าวเดินของตัวเอง
ลมเย็นๆค่ะเพื่อนๆเก็บร่มก่อน
หรือการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ
แล้วก็ดูดอกบัวไปด้วย
สนุกนะคะเพื่อนๆถือว่าเราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
สวยจัง
ผลพลอยได้ตามมาคือเอาลง YouTube มาฝากเพื่อนๆนี่แหละค่ะ
ดอกบัวสวยๆ ดอกเฟื่องฟ้าสวยมากค่ะ
ดอกบัวสวยงามมากค่ะ
ไป
เดินเที่ยวรอบๆนะคะ
สะพานกันดีกว่า
พื้นที่เมืองโบราณ 1,000 กว่าไร่ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ สวยด้วยเจ้าหน้าที่เยอะด้วยค่ะ บริการดีด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆทุกๆท่านเลยค่ะ
กรุณาถอดรองเท้า
สนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เมืองโบราณ
ค่าใช้จ่ายแบบประหยัดก็เที่ยวใน
ลมเย็น
สมุทรปราการก็ได้ค่ะ ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะเพื่อนๆ ขอเสียงเพื่อนๆท่านใดที่เคยมาเข้ามาเที่ยวเมืองโบราณบ้าง คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ
ลมเย็นมากค่ะเพื่อนๆ ให้ดูข้างหลังค่ะ สวยไหม
วิวสวยค่ะ เก็บภาพได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ที่นี่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
มาเที่ยวคนเดียวก็ไม่เหงานะคะเพื่อนๆ เพราะเรานั่งรถรางก็จะมีเพื่อนๆอีก 15-20 คนค่ะ
บางจุดก็เจอแดด บางจุดก็ได้ร่มค่ะเพื่อนๆ
เก็บภาพแบบฝากสามีด้วยนะคะ สามีอยู่นอร์เวย์ก็ต้องส่งภาพให้สามีดูค่ะ
ลมเย็นๆ
สามีจะ
เสียงนกร้อง
ยิ้มแก้มปริเลยเวลาเห็นเมียเที่ยวนะคะ
เสียงนกร้อง
สามีอยากเห็นรอยยิ้ม
สวยมากค่ะ ย้อนแสงไหมคะเพื่อนๆ
อันสดใสค่ะ เที่ยวด้วยนะคะ ส่งยิ้มหวานๆให้สามี
สวยจังเลย
ด้วยค่ะ
ทายซิฉันอยู่ที่ไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามในช่อง Renu วาไรตี้ค่ะ ความสวยงามยังมีอีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ ถ้าคนที่ เช่าจักรยานปั่นจักรยานนะคะ อันนี้จะเป็นรูปปั้นนะคะ
เสภาคุณตาเมืองแพง
ไทยสตอรี่นะคะ นิยายไทยนะคะ ละครไทยนั่นเองค่ะ มีน้ำตกจำลองด้วยนะคะเพื่อนๆ
น้ำตกจำลองด้วยนะคะ
จุดนี้จะจุด คนขับรถรางจะหยุดให้เที่ยว 30 นาทีค่ะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆเดินเมื่อยแล้วก็จะมีร้านค้าซื้อน้ำซื้อของกินได้นะคะ
น้ำตกจำลองเมืองโบราณค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ แนะนำมาเที่ยวสมุทรปราการได้นะคะ เราเดินมาจากตรงโน้นกันค่ะ
เก็บเกี่ยวความสุขก่อนบินไปนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ เที่ยวทุกที่นะคะ ทำวิดีโอทุกที่นะคะ
ลมเย็น
เพื่อฝากเพื่อน
ๆ ลมเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ๆ และก็คุณแฟนที่อยู่นอร์เวย์ค่ะ
สวยไหม
EP นี้ยาวหน่อย
มีร้านค้าด้วยนะคะ
นะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆทุกๆท่านเลยค่ะ เที่ยวแค่วันอาทิตย์วันเดียวก็ได้นะคะเพื่อนๆ
ไปตรงนี้กันต่อค่ะสะพาน
ใช้งบประมาณ 300 บาทค่ะ ค่าผ่านประตู 200 ค่าน้ำดื่ม 25 บาท ค่ารถโดยสาร 10 บาทค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถไปเที่ยว ตากอากาศบางปูต่อนะคะ หลัง 5 โมงเย็นก็จะมีนกนางนวลเนาะ
รถรางรออยู่อีก 5นาทีจะได้เจอกันค่ะ
วิดีโอครั้งที่แล้วพัดเอามา ลงให้แล้วค่ะ พัดไปเที่ยวตากอากาศบางปูไปดูนกนางนวลค่ะ เป็นช่วงเวลาเย็นๆเนาะ 1 วันเที่ยวได้2ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ
มีห้องน้ำด้วยนะคะเพื่อนๆ
เมืองโบราณสวยงามค่ะ เดินเที่ยวทั้งวันเก็บภาพทั้งวันนะคะ จน memory ในโทรศัพท์เต็มค่ะเพื่อนๆ พยายามอัปโหลดลง YouTube หลายครั้งมากๆค่ะ แต่เป็นวิดีโอยาวนะคะเพื่อนๆ พัดก็เลยใช้ซอยเป็นวิดีโอสั้นนะคะ ใช้วิธีซอยวิดีโอสั้นแล้วก็เอามาลงให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆบางคนชอบดูวิดีโอสั้นไม่เกิน 5 นาทีนะคะ เพื่อนๆบางคนสะดวกที่จะดูวิวสวยๆอย่างที่พัดเอามาให้นะตอนนี้ ดูได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ เบื่อจากการเรียนอังกฤษก็มาดูวิวสวยๆที่พัดไปเที่ยวมาเนี่ยค่ะ ดอกไม้ต้นไม้สวยมากๆค่ะ
อ๋อเป็นดอกไม้สีคล้ายใบไม้ อันนี้สีขาว
ไม่รู้ชื่อดอกอะไรนะคะ แต่มีสีขาวกับสีส้มค่ะ ไม่มีกลิ่นค่ะเพื่อนๆ แต่เขาจัดสวนได้สวยงามมากค่ะ เดินข้ามสะพานนะคะ ต่อมาเราก็นั่งรถรางต่อนะคะ เก็บภาพริมทางมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว มาแล้วค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ครั้งแรกที่พัดมาเที่ยวพัดก็มามีตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งที่2ที่พัดมาเที่ยวแห่งนี้ค่ะ เกาะกลางน้ำนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เดินเข้าไปชมเกาะกลางน้ำกันค่ะ มีรูปปั้นปลาตัวใหญ่ด้วยนะคะ แต่เราไม่สามารถเดินเข้าไปถึงตัวปลาได้นะคะ วิวรอบๆสวยมากค่ะ ประดับประดาด้วยดอกไม้นะคะ แล้วก็ตกแต่งศาลานะคะ
ร่มเย็นๆร่มเย็นๆ
ไปกันค่ะเพื่อนๆ นั่งรถรางกันต่อ กำลังจะไปจุดที่4กันค่ะ รถรางจะพาเที่ยว
การแสดงเมตตาธรรมครับ
ชม 4 จุดเท่านั้นค่ะ
แกะสลักด้วยไม้ตะเคียนทองครับ อันนี้เป็นไม้ตะเคียนทองทั้งต้นนะครับ ไม่ใช่ปูนครับ เมืองโบราณบวงสรวงใหญ่ทุกปีครับ
บางจุดเขาจะขับช้าๆเพื่อให้เราเก็บภาพ ริมทางด้วยค่ะ
ทันนะครับทันนะ เดี๋ยวรถรางผมจะจอดให้ลงตรงนี้ครับแล้วเดินเข้าไปด้านในครับ
คุ้มค่ามากเลยนะคะเพื่อนๆค่าเข้าชม 200 หลังบ่าย 3
เดินเข้าไปด้านในเสร็จ แล้วก็ออกทางโน้นได้เลยครับ
เราสามารถเก็บภาพได้เยอะเลย
รถรางผมไปรออยู่ด้านโน้นครับ
โอเค
เดินย้อนกลับมาไม่เจอรถรางผมครับ
อ่า
นะครับ รถรางผมไปจอดรออยู่ตรงโน้นครับ
ประหยัดพลังงานไปนิดนึงคือเราไม่ต้องเดินตลอดค่ะ
นะครับ 15 นาทีครับ ประมาณนั้นครับ 15 นาทีครับ
นี่เป็นรถกอล์ฟนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่
ไปค่ะเพื่อนๆเที่ยวการเดิน
สะดวกเช่ารถกอล์ฟชั่วโมงละ350ค่ะ ไปกันค่ะจุดที่ 4นะคะที่เราจะเดินเที่ยวนะคะ
สวยมาก
ที่นี่ก็เกาะกลางน้ำอีกแล้วนะคะอุโบสถกลางน้ำค่ะ
มีนักท่องเที่ยวประปรายประมาณ 30-40 คนกับ รถรางคันเดียวกันนะคะ
สวยงามมากค่ะ ยังไม่เคยพาสามีมาเที่ยวเลยนะคะเมืองโบราณ โชคดีที่ไปเที่ยวตอนที่แดด สดใสท้องฟ้าสดใสไม่มีฝนค่ะเพื่อนๆเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆได้เยอะเลย ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ
ไปไม่ได้เหรอคะ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ
<laughs> เดินได้แต่รอบนอก